ดีต่อเด็กและเยาวชน
ที่ห้องประชุมโรงแรมเนวาดาคอนเวนชั่นโฮเทล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานกล่าวในพิธีเปิดงาน วันครูครั้งที่ 67 ปี 2566 ภายใต้พลังครูคือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้แก่ครู ซึ่งถือเป็นบุคลากรสำคัญในการสร้างคนให้ได้มีการศึกษารวมทั้งมอบของขวัญและกำลังใจให้กับครูผู้เสียสละทั้งแรงกายแรงใจในการผลักดันให้เยาวชน นักเรียนนักศึกษาเป็นคนที่มีคุณภาพทางการศึกษา ตามโจทย์นโยบายของสธ.และที่สำคัญที่สุดในฐานะที่ความเป็นครูต้องดำรงตนเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่เยาวชน และให้สังคม ได้รับรู้ถึงบทบาทความเป็นแม่พิมพ์ที่ดีของชาติ พร้อมมอบโล่และเกียรติบัตรแก่ผู้รับรางวัลครู ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ และผู้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติครู และบุคลากรทางการศึกษา สำหรับงานวันครูในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดพลังครูคือหัวใจของการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษา Teacher Power is the heart of transforming the education quality เชื่อว่าพลังของครูจะเป็นหัวใจของการนำการเปลี่ยนแปลงคุณภาพการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษามีบทบาทสำคัญในการยกระดับจัดการเรียนรู้ให้เท่าทันโลกยุคใหม่ เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศ รวมทั้งขอชื่นชมที่รวมพลังมุ่งมั่นทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และกำลังสติปัญญาด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู พัฒนาศิษย์ให้มีความพร้อม ร่วมขับเคลื่อนพัฒนาประเทศ
ขอความร่วมมือนะครับจากคุณครู
ของที่ระลึกแก่ท่านอาจารย์ครับ